เข้าไงอ่ะ เข้าละ ไปไงวะ อุ้ย ดูประตูดิ อุ้ย ดูวนออกดิ เฮ้ย อุ้ย เท่ว่ะ ว้าว อ้าวแล้วครับผมขอกราบสวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะแจ๊ะก็วันนี้ครับผมฮีโร่เพชรวันนี้จากที่ผมนัดกันไว้บ่ายโมงสิบนาทีซึ่งตอนนี้ สิบห้าแล้วผมไปกินข้าวมานะเพิ่งกลับมาโอเค <laughs> ก็วันนี้จะมารีวิวด่านใหม่กันนะทุกคนที่เข้ามาใหม่เลยจัดไปครับผม ก็มี เอฟ ซี แอดกันมาเยอะนะครับผมใจเย็นๆใจเย็นๆครับโอ้โห ใช้ได้เลยเดี๋ยวรู้ว่ามีกี่คน มีสิบสามคนเลยเหรอวะ ห้องมันสร้างได้สิบคนแล้วจะเล่นยังไง <laughs> นั่นแหละเออเดี๋ยวลองสร้างดูก่อน เออใจเย็นๆฮาน มันเดี๋ยวสร้างเป็นผู้ใหญ่แล้วกันนะผมไม่เคยสร้างห้องด้วยไง อ๋อมันสร้างโอ้โหสร้างได้ยันเอาลองเอาสิบคนก่อนไหมผมไม่แน่ใจว่ากี่คนออนอยู่ไง ขอดูก่อน ติดตามโอ้โหติดตามยี่สิบโอ้โห หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดคนสิบเอ็ดคนนะประมาณสิบเอ็ดคนใช่ไหม กูนับผิดนับถูกฮานสิบเอ็ดคนแล้วกันนะ สิบเอ็ดเออผู้ใหญ่ห้องปั่นประสาทแมปใหม่นะโอเค เชิญมาเลยอีหนู มาให้หมด เออ เอฟ ซี กูมาแล้ว เต็มไปแล้ว มีคนไม่ได้เข้าวะ
รอตั้งนานในที่สุดก็
<laughs>
ผมจะรวยทั้งนั้นนะ
โอ้ก็จะหาโค้ดก็คงได้โค้ด
ใจเย็นสุดล่อใจเย็น
ด่านนี้มีสอง
ใจเย็นสุดล่อ
ด่านนี้มีสอง
ใจเย็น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  ได้ยินพี่ป่ะเนี่ยได้ยินเปล่า
พี่
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ได้ยินเปล่า เอ็งทักทายคนดูหน่อยดิเอ็งทักทายคนดูหน่อย
สวัสดีครับ ครับ
<laughs>
ครับ
เออเออเออเฮ้ยเข้าไปเข้าไปพี่ว่า
ครับ เพิ่งสุ่มเสร็จเมื่อกี้แล้วพี่
เออเข้าเข้าไปพี่ว่าด่านใหม่เนี่ยเข้าไปอ่ะเราอย่าเพิ่งฆ่ากันไหมไม่ต้องฆ่ากันนะอย่าเพิ่งฆ่ากันนะ
ยังไม่ได้
ส่งบอก
ไปดูด่านใหม่ก่อนอย่าอย่าเพิ่งเก็บนะเว้ย โอเค อย่าเพิ่งเก็บกันแล้วกันไปรีวิวด่านใหม่กันนะผมไปเริ่มกันเลย
ผมออกแป๊บนึงครับผม
มา
ออกไม่ทันแล้ว
ใช้ได้เนี่ยเออนี่ผมเพิ่งโพสต์คลิปไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วเอง เออคนเข้ามาเยอะเว้ย ดีใจน่าจะครบนะ มีใครไม่ได้เล่นเปล่าวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันขอโทษด้วยนะเออถ้าเข้าไม่ทันนะ เฮ้ยครบดิผมนับสิบเอ็ดแล้วเออ มา หืมไม่เป็นตัวแฝงวะ กูนา โอเคครับผมแมปใหม่จะเป็นยังไงนะไปดูกัน อ๋อให้เลือกนะครับผม ลองลงอันนี้ดิ อืมอืมแกนล่างด้านบน map ใหญ่หรือเปล่าไม่แน่ใจ อ๋อเป็นอย่างนี้นะครับผม map อ๋อมีห้องไฟตรงนี้นะ ลองเปิดไฟดิ อุ้ยดูสวิตช์ไฟดิ เท่ว่ะสวิตช์อ๋อต้องเปิดไฟสองยะสองโอ้โห อ๋อต้องเปิดไฟสองคันใช่ไหมอ๋ออันนี้เป็นสวิตช์ไฟแบบเดิมนะ อ๋อโอเคโอเคอ๋อ ดู map ดิ โคตรเท่เลย map โคตรเท่เลย อืมเท่อยู่ อ๋อมีประตูด้วยนะเปิดประตูอ๋อเป็นประตูเลื่อนป่ะ เอ้า เข้าไงวะ เข้าไงอ่ะ เข้าแล้วไปไงวะอุ้ย ดูประตูดิ มาโผล่ไหน โผล่ไหนวะ โห map ว่า map ใหญ่ไปหรือเปล่า จี เอ็ม map ใหญ่มากทุกคน นี่เป็นที่สแกนตัวลองไปสแกนก่อน ผมว่า map ใหญ่ไปนะเนี่ยอืมเล่นยากแล้ว สแกนตัว เหมือนเดิมนะสแกนตัวเหมือนเดิม เออเล่นยากแล้วอีหนู นี่เครื่องอะไรเนี่ยไม่รู้ครับผม โอ้วงจรปิดปะ หรือถ่ายรูปปะ ไม่รู้เครื่องห้าอะไรก็ไม่รู้ เออ map map ใหญ่นะ ตอนนี้ปุ่มโหวตนะดาวเทียมอุ้ยส่องดูดาวเฮ้ยแมงกะพรุน เงี้ยว ฮ่า จะวิ่งหนีกูดิ <laughs> อ๋ออย่างงี้นี่เอง อย่าค้าดิฉันนะ เออดีเว้ย อุ้ยเคลื่อนย้ายอีกแล้ว มาห้องห้าอะไรอีกแล้วผมงงหมดแล้วเนี่ย เออแมปใหญ่มากเลยนะเนี่ย
ธนูสีแดงไปทำภารกิจด่วนไม่อย่างนั้นยานอวกาศจะระเบิด
เออยานจะระเบิดห้าใครเปิดห้าอะไร โหอันนี้อะไรวะเนี่ย ใส่ออกซิเจนเหรอ ทำไงอะ แล้วมันทำยังไงไม่รู้เหมือนกัน สวยละกูปิดก็ไม่เป็นมึงจะเปิดกันทำไมวะ ผมว่ามันเป็นชั้นๆแน่เลยวะ เฮ้ยปิดใครวิศวะมีเปล่าไม่น่ามีนะ อ๋อมันเป็นชั้นๆป่ะลองลงไปดิเออดีดี แมปมันโคตรใหญ่เลย
ดูทรงแล้วอ่ะใครไปปิดอันนั้นวะ
เอออย่ามันปิดไม่เป็นอย่าเพิ่งไปปิดอย่าเพิ่งไปกดออกซิเจนกดกดอะไรมันปิดไม่เป็น <laughs> แมปใหญ่ไหม
แพ้แล้วถ้าไม่โหวตนี่แพ้แล้วทำไม่เป็นอ่ะ
คือ map ใหญ่ไหม map
ใครปิดอ่ะ
map ใหญ่มากเลยนะ map
ผมผม
map ใหญ่ไหม
แต่ผมปาดแล้วก็กดอ่ะ
แมปใหญ่แมปใหญ่แมปใหญ่
โอ้ map โคตรใหญ่เลยแล้วจะเล่นโอ้โหมันเล่นไม่ไหวนะใหญ่กันนะ
เออว่างั้นแหละ
อย่าปิดอะไรนะ
เออ map ใหญ่มากเลยเฮ้ยโอดโอดโอดพี่ออกได้ไหมโอดพี่ออกได้ไหมเดี๋ยวพี่จะเหาะไปดู
เราโดดเราโดด ได้นะ
map ดีไหมวะดีไหมวะ
โอเค
เออโอดโอดพี่มาโอดโอดพี่มาโอดพี่มา
ได้ครับพี่
แต่เล่นเล่น
ฆาตกรเองป้ายไปเลย
นี่แหละฆาตกรอ่ะ
เออเองหาฆาตกรกันเองนะเดี๋ยวพี่ดูอยู่
รู้อยู่ครับว่าใครเป็นฆาตกรผมถูก
ใครเป็นวะ อุ้ยดูวนออกดิ เฮ้ยอุ้ยเท่ว่ะ โอ้โหตัวแฝงสามคนกูว่ามันตึงมาเดี๋ยวเราไปลง ที่ดูดาวแล้วกันโอเค
ถูกคัดออกแล้วสามารถทำภารกิจต่อได้สำเร็จ
โอเคโอเคครับครับครับ
แล้ว จะได้รับถ้วยรางวัลเพิ่มขึ้น
มาโผล่นี้อ๋อโหแม่งแมปใหญ่เกิน แมปหรือมันแมปเดิมผมไม่ไม่ดูไม่เป็นแล้วกูเนี่ยตอนนี้งงหมดอ่ะเดี๋ยวเราลงไปในเครื่องนี้นะ นี่ไงกูลงไม่ได้แล้วครับ ลงไม่ได้ครับ เออนะ ไม่รู้มันลงไปไหนนะดูดิ หรือลงมาอีกชั้นหรืออะไรขึ้นมาแล้ว เออนะ โรงอาหารครูดาวนะ แมปใหญ่มากอุ้ยนี่ห้องอะไรเนี่ย อูการังว่ะห้องอูการัง <laughs> เออแมปใหญ่ดีนะ ลงไปสุดๆแมปดิไปทำห้าอะไร แมปใหญ่มากแมปใหญ่มาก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 นะ
เดี๋ยวตบแม่งเลย
เออ แมปใหญ่มาก ลงได้ไหมไม่ได้ครับกดเองไม่ได้นะเดี๋ยวเราไปทำภารกิจที่เรามีแล้วกันนะ เดี๋ยวยิงปากปักเป้ายังไม่ได้ยิงฮะ อ๋อต้องเข้าที่ตัวมันปะ อ๋อ อ๋ออย่างนี้นี่เอง สแกนตัวตรงนี้อะไรเนี่ยอ๋อมันเป็นชั้นเห็นไหม เอ้ยตัวนี้วิ่งอยู่ชั้นล่างเห็นป่ะมันมีกระจกอันนี้เป็นกระจกเว้ยเออวิ่งอยู่ชั้นล่างนะ ชั้นล่างชั้นบนเป็นลิฟต์นะเออน่าจะมีลิฟต์อะไรอย่างงี้ป่ะ เนี่ยวิ่งอ๋อเป็นกระจกชั้นล่างชั้นบนชั้นอะไรอย่างเงี้ย เออเนี่ยไอ้ไอ้ม่วงวิ่งอยู่ชั้นล่างเห็นป่ะ ลอดข้างใต้เข้าเข้าข้างใต้แล้ว น่าจะมีสองชั้นนะดูจากทรงแล้วโอ้โหแมป ใหญ่น่าดูเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องกระเบื้องแตก นี่เป็นลิฟต์เห็นไหมผมลงได้ไหมลงด้วยดิ ลงลงเออ เออเนี่ยลงไปชั้นล่างเห็นปะ
เอาเราจะไปปาดทำไมล่ะ
จบเกมด้วยฮะ <laughs> เอาเรื่อง เอาเรื่อง
กดผิดผมกดผิด ขอโทษ
เอ้ยไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมามาเดี๋ยวเรามาป้าไงสตาร์อ้าวฮะอ้าวแล้วครับผม map เมื่อกี้เป็นไงผมว่า map โอ้โหค่อนข้างจะใหญ่นะแต่ก็เล่นไม่ยากเท่า map ไอ้ฟางๆจัดเลยนะเล่นไม่ยากเท่า map นั้นนะก็โอเค map ใหม่นะรีวิวประมาณนี้นะ <laughs> ไม่งงกับ map เออมารีวิว map แต่งง map คิดได้ไงฮีโร่เพชรเนี่ย <laughs> โอเค งั้นก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้รีวิว map นะถ้าใครอยากเล่นก็คอยไปก่อนนะผมเดี๋ยวมันน่าจะอัปเดตนะประมาณกลางเดือนปะถ้าผมจำไม่ผิดนะนั่นแหละเอาไว้เล่นกันแล้วกันนะอันนี้ก็มารีวิวคร่าวๆให้ดูก่อนนะ map ใหม่นะโอเคชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์กดแชร์นะผมไว้เจอกันคลิปต่อไปไปแล้วบ๊ายบายเจอกัน <laughs>